เราเคยพูดกันทีเล่นทีจริงว่าถ้าสมัยสาวๆเนี่ยนะครับมีฮอร์โมนดีเนี่ยนะครับหนังของน้องสาวอะไรต่างๆภายในมันจะหนานุ่มชุ่มชื้นเรียกว่ารถบรรทุกวิ่งเข้าวิ่งออกวันละกี่รอบก็ไม่เป็นอะไรแต่พอถึงใกล้ๆวัยทองเนี่ยแค่รถตุ๊กๆวิ่งผ่านก็ถลอกแล้วการแข็งตัวอวัยวะเพศชายตอนเช้าเป็นสัญญาณบอกว่าน้องคุณยังดีหรือเปล่า
วันนี้เราจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ มาร่วมหาคำตอบในหัวข้อเรื่องที่ชื่อว่าน้องของคุณยังฟิตหรือไม่นะครับ โดยท่านวิทยากรนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์สุกฤกษ์นะครับ อาจารย์เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์อาวุโส และเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย ประจำศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vitallife นะครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สิทธิ์ครับ
ครับ ปัญหาไอ้เรื่องน้องน้องไม่ฟิตเนี่ยครับ วันนี้เราจะคุยกันทั้งน้องชายน้องสาวเลยนะครับ ไม่ได้ฝั่งน้องชายอย่างเดียวนะ ไอ้ปัญหาเรื่องน้องมันฟิตไม่ฟิตเนี่ย
ครับ
เราเคยได้ยินว่ามันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมน แล้วฮอร์โมนเนี่ยมันไปมีผลยังไง แล้วถ้าเราอยากจะสังเกตตัวเอง เราจะสังเกตยังไงว่ามันเป็นอาการอะไรที่มันบ่งบอกว่าเนี่ยมันเริ่มมีปัญหามันไม่ฟิตครับอาจารย์
ถ้าพูดถึงน้องสาวฟิตเนี่ยแปลว่าอวัยวะส่วนนั้นของท่านผู้หญิงเนี่ยมันมีความกระชับที่สมส่วนไม่หลวมกว้างหรืออะไรต่างๆพวกนั้นเวลาเราถามว่าผู้ชายเนี่ยน้องชายท่านฟิตหรือเปล่าเนี่ยก็นักมองถึงขนาดนะครับว่ามันแข็งแกร่งไหมมันยืดขยายได้ใหญ่เต็มที่หรือเปล่าและปัญหาที่มาพบกันบ่อยมากๆก็คือว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยจะมีอารมณ์ส่วนผู้ชายเนี่ยก็มักจะมาพบเพราะว่าอารมณ์มีแต่ไม่มีแรงกระบวนการต่างๆพวกนั้นน่ะต้องใช้ที่ที่อาจารย์ถามมาก็คือฮอร์โมนแล้วฮอร์โมนชนิดหนึ่งเราก็เรียกว่าฮอร์โมนเพศซึ่งก็จะมีฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศชายก็มีส่วนสัมพันธ์กับความรู้สึกนึกคิดที่จะมีกิจกรรมทางเพศฮอร์โมนเพศหญิงหรือที่เราเรียกว่าเอสโตรเจนมันก็สร้างมาจากฮอร์โมนเพศชายที่เรียกว่าเทสโทสเตอโรนนั่นแท้ที่จริงแล้วฮอร์โมนทั้งชายและหญิงเนี่ยมันก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญพันธุ์กันทั้งคู่พูดง่ายคือฮอร์โมนในร่างกายเรามันเกี่ยวข้องทั้งทางด้านสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพทางเพศเพื่อให้ฝ่ายชายปฏิบัติงานได้ ส่วนฝ่ายหญิงนั้นสำคัญมาก เพราะถ้าเกิดเราไม่มีฮอร์โมนเพศหญิงไม่มีฮอร์โมนจากสมองควบคุมการตกไข่ไม่มีฮอร์โมนเพศหญิงน้องสาวมันก็จะไม่หนานุ่มชุ่มชื้นมันก็จะแห้งมันก็จะบางเวลามีกิจกรรมกันมันก็จะเจ็บปวดรวดร้าวและไม่อยากที่จะมีกิจกรรมนั้นถ้าตอบคำถามก็ง่ายๆครับเราต้องรักษาฮอร์โมนในร่างกายเราให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นั้นการดูแลเพื่อให้น้องชายและน้องสาวทำงานดีทั้งหลายเนี่ยมันต้องดูแบบครบวงจรแบบที่อาจารย์ตสิทธิ์ก็ดูด้วยใช่ไหมครับพวก anti aging ถูกต้องไหมครับเพื่อปรับสมดุลฮอร์โมน
ใช่ครับ อาจารย์ครับนอกจากความเครียดแล้วในคนอายุน้อยๆเนี่ยมันมีสาเหตุอย่างอื่นอีกไหมครับที่ทำให้มีอาการแบบนี้เร็ว
คนในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ดำรงชีวิตตามนาฬิกาชีวภาพซึ่งเราก็รู้แล้วว่าการสร้างฮอร์โมนเพศมันจะสร้างตอนกลางคืนขณะเรานอนหลับสนิทในความมืดและตามนาฬิกาชีวภาพนั้นเนี่ยเราควรจะเข้านอนประมาณสักสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งเพื่อหลับสนิทตอนเที่ยงคืนและกระบวนการผลิตฮอร์โมนเพศชายจะออกมาเยอะเลยซึ่งจะสูงสุดตอนเช้าซึ่งท่านชายทั้งหลายก็มองได้ว่าน้องท่านฟิตหรือไม่ฟิตถ้าตอนเช้าน้องมันตื่นขึ้นมาพร้อมกับท่านตื่นไปปัสสาวะกับท่านน่ะก็แปลว่าระบบฮอร์โมนมันต้องดีระบบการไหลเวียนเลือดต้องดีระบบประสาทมันต้องดีการแข็งตัวอวัยวะเพศชายตอนเช้าเป็นสัญญาณบอกว่าน้องคุณยังดีหรือเปล่าถ้าเกิดน้องเริ่มตกนะตอนเช้าเริ่มเหี่ยวนะตอนปฏิบัติการจะเหี่ยวกันนั่นนะครับเมื่อปฏิบัติการตอนเย็น
ครับทีนี้อาจารย์ครับเรามาพูดถึงน้องสาวบ้างเรามีวิธีการตรวจประเมินไหมครับว่าเนี่ยน้องน้องสาวของคุณเริ่มไม่ฟิตนะครับแล้วคุณจะได้แบบรู้ตัวว่าคุณจะต้องปรึกษาหมอแล้ว
แต่ก่อนเนี่ยเวลาน้องสาวมันจะไม่ฟิตเนี่ยมันจะไปไม่ฟิตอีกช่วงใกล้ๆหมดประจำเดือน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่รังไข่เราผลิตฮอร์โมนเพศหญิงได้น้อยลงเราเคยพูดกันทีเล่นทีจริงว่าถ้าสมัยสาวๆเนี่ยนะครับมีฮอร์โมนดีเนี่ยนะครับหนังของน้องสาวอะไรต่างๆภายในมันจะหนานุ่มชุ่มชื้นเรียกว่ารถบรรทุกวิ่งเข้าวิ่งออกวันละกี่รอบก็ไม่เป็นอะไรแต่พอถึงใกล้ๆวัยทองเนี่ยแค่รถตุ๊กๆวิ่งผ่านก็ถลอกแล้วแต่มันจะสังเกตได้ง่ายอย่างนี้ครับมันจะระคายเคืองง่ายก็จะมีตกขาวแปลกๆออกมามันจะติดเชื้อราง่ายบางครั้งกระเพาะปัสสาวะอักเสบง่ายอาการต่างๆพวกนี้เป็นอาการเบื้องต้นเลยแต่เดี๋ยวนี้เราพบว่าสาวๆครับสาวๆหลายต่อหลายคนก็เกิดปัญหาน้องสาวไม่ฟิตไอ้คำว่าน้องสาวไม่ฟิตของสาวๆเนี่ยไม่ใช่อวัยวะแล้วมันอยู่ตรงนี้นะครับคือผู้หญิงปัจจุบันเนี่ยจะเครียดกังวลนะครับแล้วเเกิดนอนไม่หลับพอนอนไม่หลับเนี่ยระบบการควบคุมการตกไข่ระบบการควบคุมการด้านฮอร์โมนทั้งหลายเพี้ยนไปหมด
อืม อืม อืม
อาการแรกก็คือมันหงุดหงิดมันนอนมันอะไรต่างๆมันฉุนเฉียวไปหมดมองโลกในแง่ร้ายซึมเศร้าเหงาหงอยอะไรต่างๆตามมาหมดเลยแล้วพออันนั้นมาปั๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าเรื่องราวทางเพศนั้นผู้หญิงเนี่ยสัมพันธ์กับอารมณ์ พอฮอร์โมนเพี้ยนอารมณ์ก็เพี้ยนอารมณ์เพี้ยนยิ่งไปทำให้ฮอร์โมนเพี้ยนเรียกว่าวัฏจักรเนี่ยถ้าไม่ไปปรึกษาคุณหมอไม่ได้แก้ก็ไม่ออกจากวัฏจักรนี้สักที
ถ้าขนาดพี่ชายไม่ยาวเวลาเข้าไปหาน้องสาวแล้วน้องสาวไม่ถึงฝั่งฝันอันนี้เอ่อเรื่องนี้มันจริงเท็จยังไงครับมันจริงไหม
มันขึ้นอยู่กับหลายอย่างครับแต่ผมอยากจะฝากคุณผู้ชายและผู้หญิงจำไว้เลยนะครับความยาวไม่ใช่เรื่องสำคัญครับความอวบอ้วนสำคัญกว่าเยอะนะครับนี่อธิบายว่าทำไม
อืม อืม